ไอ้ชีวิตกูแม่งไม่มีทางออกแล้วนั่นก็ไปไม่ได้นี่ก็ติดนั่นก็ไม่ได้แล้วรู้สึกว่าโหแม่งหรือชีวิตเราอะแม่งมาถึงทางตันแล้ววะคุณจะเอาทุกปัญหามารวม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 แล้วคุณก็คิดวนบางคนบอกว่าชีวิตฉันไม่มีทางเลือกแม้ว่าคุณไม่เลือกนั่นแหละคือทางเลือกที่คุณไม่เลือกกับปัญหานั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Money Six Pack จัดการเงินให้ฟิตเพื่อพิชิตความสำเร็จนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องว่า เฮ้ยวันนี้ถ้าเกิดคุณถึงทางตันอะถ้าเกิดวันนี้ชีวิตคุณคิดว่าคุณถึงทางตันแล้วเนี่ย จะต้องทำยังไงกับชีวิตดี เหตุผลที่ผมมาไลฟ์เรื่องนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมเห็นโพสต์ของคนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ผมแบบเออรู้จักแหละนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบพูดคุยกันเยอะเนาะ แล้วเขารู้สึกว่าเออเขาถึงทางตันของชีวิตแล้ว ไม่รู้ว่าฉันจะจัดการชีวิตยังไงดีมันมันแบบมีแต่เรื่องราวแย่ๆไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องถามงี้ก่อนครับว่า อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณยองลองย้อนไปในช่วงเวลาที่คุณมีความรู้สึกอย่างนั้นครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คุณรู้สึกว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยนะครับ คุณไม่ยอมรับว่าคุณเป็นคนก่อหรือเปล่า คุณคิดว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันมาจากเพื่อนคุณโกงพี่คุณทำคนนั้นผิด คนนั้นคนนี้คนนู้นอะไรเงี้ยหรือเปล่า และอันที่สองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณมีความรู้สึก ว่าตัวเองไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วหรือเปล่า ต้องบอกกันนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่า ร่างกายของคุณสมองของคุณ มันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องคุณเสมอ ไม่ว่าเราจะทำถูก หรือผิด สมองจะเข้าข้างเราก่อนเสมออันดับแรก เขาจะต้องหาคนผิดก่อน แต่สิ่งที่สมองให้คุณทำอย่างนั้น เขาไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ เขาแค่ต้องการปกป้องคุณ แต่การที่เขาปกป้องคุณเนี่ยมันทำให้คุณตกในสถานะการเป็นเหยื่อครับ คำว่าสถานะการเป็นเหยื่อหมายถึงอะไร สถานะการเป็นเหยื่อคือ คุณจะเป็นผู้ถูกกระทำตลอดเวลา พอเมื่อคุณเป็นผู้ถูกกระทำคุณจะไม่ได้มีความรับผิดชอบกับปัญหาที่เกิดขึ้น และคุณจะพร่ำบ่นกับตัวเองเสมอว่าฉันโดนทำลายฉันโดนทำลายฉันไม่มีทางออกเพราะคนนั้นมันทำแบบนั้นฉันเลยต้องเป็นแบบนี้คุณจะหมดพลังทันทีและคุณจะไม่เห็นความเป็นไปได้ในชีวิตที่เกิดขึ้นเพราะคุณมัวแต่คิดว่าคุณเป็นเหยื่อแม้กระทั่งคุณโทษตัวเองนั่นก็คือผิดครับเพราะคุณไม่รู้จะโทษใครคุณก็โทษตัวเองอ่ะนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะการที่คุณโทษตัวเองอ่ะนะฮะ เอาใหม่นะฮะ ผมพยายามจะทำความเข้าใจกับคุณก่อนนะ คุณต้องห้ามโทษทุกอย่างเลยครับ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคุณครับทุกครั้งที่คุณตัดสินใจณช่วงวินาทีนั้นจำนะฮะมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตคุณเท่าที่ทรัพยากรในร่างกายของคุณจะตัดสินใจได้แล้วครับทุกอย่างในโลกไม่มีคำว่าล้มเหลวนะฮะ มีแต่คำว่า feedback Feedback คือผลลัพธ์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น ยิ่งคนที่โทษตัวเองคุณต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากที่ณวันนั้นเนี่ยตัดสินใจเรื่องนั้นแล้วทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าวันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยทีเดียว แต่ได้คุณมัวแต่โทษว่าโหแม่งกูห่วยมากเลยว่ะ แล้วคุณก็ลากปัญหา ลากความไม่ดีพอ ลากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาติดตัวคุณจน self confidence นะฮะหรือความมั่นใจในตัวเองลดลงครับหลายคนที่โค้ชกับผมเนี่ยผมจะกลับไปบอกเขาว่าเฮ้ยมึงต้องทำยังไงก็ได้ให้เรียกความมั่นใจในตัวเองกลับคืนมา รู้แหละว่าวันนี้เนี่ยนะครับมึงรู้สึกว่ากูแม่งไม่ดีพอกูแม่งห่วยกูแม่งทุเรศมากแต่ผมจะบอกคุณว่าคุณจำเป็นต้องเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับคืนมาให้ได้เร็วด้วยที่สุดไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ยกตัวอย่างวิธีง่ายๆคือคุณ ตั้งนาฬิกาปลุกตอน เจ็ดโมงเช้า คุณจะต้องตื่น เจ็ดโมงเช้าแบบสปริงติดเตียงเด้งปึ้งขึ้นมาเลย แล้วคุณต้องบอกโหเก่งจังเลยว่ะ เช้านี้เก่งจังเลยฉันแบบว่าไม่กดสนุสมือถือ ฉันสามารถเด้งขึ้นมาจากที่นอนได้ฉันเก่งจังเลยว่ะ yes โอเคป่ะ นี่มันคือการที่ทำให้คุณเริ่มภาคภูมิใจในเรื่องเล็กๆคุณบอกว่าคืนนี้คุณจะล้างจานคุณกลับมาปุ๊บ <coughs> แล้วคุณไม่รีรอให้ถึงกลางคืนคุณรีบล้างจานก่อนเลย yes ฉันเสร็จแล้ว คุณออกจากบ้านตอนเช้าคุณเอาเงินมาหยอดใส่กระปุกคุณ ใส่กระปุกหนึ่งครั้ง yes ฉันทำได้ตามที่ฉันพูด การเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับคืนมาง่ายๆโดยการเป็นคำพูดกับตัวคุณเองในทุกๆพื้นที่แม้ว่าพื้นที่นั้นจะไม่มีใครเห็นแล้วคุณจงบอกกับตัวคุณเสมอเมื่อคุณคิดลบกับตัวคุณหรือคิดลบกับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตคุณจงบอกกับตัวเองว่าขอบคุณมากเลยที่เจอปัญหานี้ขอบคุณกับปัญหาเราตัดสินใจณวินาทีนั้น เต็มที่ตามทรัพยากรที่เราเคยมีแล้ว ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ที่ผมให้คุณพูดคำนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณชอบคิดว่ารู้อย่างนี้ไม่น่าคิดอย่างนั้นเลยรู้อย่างนี้ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยรู้อย่างนี้ไม่น่าไปกู้เงินเข้ามาเลยรู้อย่างนี้ไม่น่า รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ฮะ แต่ถามว่าณวันนี้นะต่อให้คุณย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นที่คุณตัดสินใจผิดพลาด ผมกล้าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดคุณมีทรัพยากรเท่าเดิมนะคุณมีประสบการณ์เท่าเดิมนะคุณไม่ได้เอาประสบการณ์ในอนาคตไปในอดีตด้วยนะคุณใช้ทุกอย่างนะ เหมือนเดิมอ่ะคุณก็จะตัดสินใจแบบเดิมจริงไม่จริงเพราะณวินาทีนั้นคุณตัดสินใจในสิ่งที่มันดีที่สุดในชีวิตของคุณเท่าที่ทรัพยากรคุณจะสามารถตัดสินใจได้แล้วครับหยุดโทษตัวเองครับหยุดโทษคนอื่นแต่ต้อง ตั้งสติครับเพราะถ้าเกิดหากวันนี้นะคุณยังไม่สามารถเรียกความมั่นใจในร่างกายของคุณออกมาได้เลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณจะไม่มีทางครับเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตเกิดขึ้นต่อครับอย่าลืมนะฮะคนที่จะแก้ปัญหาทุกๆปัญหาที่มันโถมเข้ามาในชีวิตคุณได้คือตัวคุณเองและถ้าเกิดคุณยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองไม่มีทางเลยครับที่คุณจะสามารถไปต่อกับชีวิตคุณได้ อย่างที่สองที่ผมอยากให้คุณทำคือคุณจงแยกแยะปัญหาออกมาจากหัวครับ พิมพ์เลยครับแยกปัญหาออกมาจากสมองของคุณครับถ้าเกิดวันไหนที่คุณรู้สึกคุณมีปัญหานะ คุณจะเอาทุกปัญหามารวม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 แล้วคุณก็คิดวนเป็นลูปวนไปวนมาแล้วคุณฟังแล้วคุณคิดยิ่งทำให้คุณจิตตกยิ่งทำให้คุณแบบเสียความมั่นใจในตัวเองยิ่งทำให้คุณไม่เห็นทางออกแล้วทำให้สมองของคุณ หยุดอยู่ตรงที่คำว่าทางตันพอแยกปัญหาออกมาเสร็จปุ๊บนะคุณต้องดูเลยว่า worst case คือแย่ที่สุดถ้าเกิดคุณแก้ปัญหานี้ไม่ได้ มันจะเกิดอะไรบ้าง แล้วคุณจะเตรียมรับมือผลกระทบจากสิ่งที่มันเกิดยังไงบ้างเหมือนวันนี้เนี่ย คุณโดนต่อยหน้าท้องแต่คุณยังไม่ได้เก่งท้องอ่ะคุณเจ็บไหมแต่ถ้าเกิดคุณเก่งท้องไว้ก่อนอ่ะคุณโดนต่อยปั้งปั้งปั้งคุณเจ็บก็จริงแต่คุณรู้ว่ามันจะโดนแล้วคุณก็เก่งรับไว้แล้วจริงไม่จริง มันจะเจ็บน้อยกว่า บางคนบอกว่า ชีวิตฉันไม่มีทางเลือก จริงๆแล้วแม่งมีความมันมีทางเลือกอยู่แล้ว แม้ว่าคุณไม่เลือกนั่นแหละคือทางเลือกที่คุณไม่เลือกกับปัญหานั้นครับ ทางเลือกที่คุณไม่ยอมเลือกลุกขึ้นมาแก้ปัญหานั่นแหละที่คุณบอกว่าไม่มีทางเลือกครับ เราก็แค่กลับเข้ามาฟรีวิวในสิ่งที่เราเกิดขึ้น แล้วดู worst case ที่สุดที่มันจะเจอ ไอ้หาเหวอะไรก็ไม่รู้ที่มันเลวร้ายที่สุดเนี่ยที่คุณจะเจอในเรื่องเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไร แล้วคุณจะจัดการหลังจากเจอแรงกระแทกนี้ยังไงมากกว่าถึงว่าจะเลวร้ายที่สุด โดนยึดทรัพย์หมดทุกอย่างสมมตินะไม่เหลืออะไรเหลือแค่ชีวิตหนึ่งชีวิต กับมันสมองและสองมือ ผมเชื่อว่าคุณก็สามารถลุกขึ้นมากลับขึ้นมารวยเหมือนเดิมได้ ผมใช้คำนี้เลยนะ ถ้าเมื่อก่อนคุณเคยรวยนะ แล้วคุณจนนะ คุณเหลือแค่มันสมองกับสองมือคุณก็สามารถลุกขึ้นมาด้วยได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อก่อนคุณก็ไม่เคยรวยตอนนี้คุณก็ยังจนจนอยู่ คุณต้องกลับมาดูแล้วว่าคุณต้องพัฒนา value อะไร แล้วคุณจะหาช่องทางในความสำเร็จได้ยังไง ผมไม่ได้กำลังสอนให้คุณโลภนะแต่ผมบอกเลยว่าคุณต้องตัดสินใจรวย จริงๆอย่าใช้คำว่าพอมีพอกิน ต้องใช้คำว่ารวยเหลือแล้วเอามาแบ่งปันเพราะถ้าเกิดวันนี้คุณตั้งเป้าหมายแค่เอาตัวเองรอด และถ้าเกิดมันต่ำกว่าเป้าหมายของคุณนะคือคุณก็ยังเอาตัวเองไม่รอดอยู่นึกภาพออกไหมแต่ถ้าเกิดคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะรวยเลยฮะ สุดท้ายไม่รวยยังเอาชีวิตรอดคุณยังไม่เป็นภาระกับลูกหลานครับผม จำไว้นะคุณต้องรวยแล้วออกไปช่วยผู้คนนะ และตั้งเป้าให้ใหญ่ฮะ ถ้าไม่ตั้งเป้าใหญ่ คุณโคตรดูถูกตัวเองเลยเพราะคุณมีทรัพยากรที่พร้อมจะสำเร็จอยู่แล้วข้อที่สามข้อสุดท้ายครับคือ คุณต้องทำ action plan ครับ เรื่องนี้คือปัญหานะ หลายคนไม่มี action plan นะ ไม่มีการวางว่าปัญหานี้มันจะแก้แล้วมันจะจบเมื่อไหร่ปัญหานี้จะต้องไปปรึกษาใครปัญหานี้จะหาทางออกตอนไหน คุณเอาทุกอย่างมารวมไว้ที่หัวแล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องแก้ทุกๆปัญหาให้เสร็จภายในชั่วโมงหน้าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ต้องเอาทุกอย่างมาลงตารางหมดนะฮะแล้วจัดระเบียบความคิดของการแก้ปัญหาครับ อะไรเร่งด่วนอะไรสำคัญ อะไรเร่งด่วนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แยกปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอออกแล้วคุณจะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้แก้เรื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องแก้เรื่องนี้ต่อเดี๋ยวตอนเย็นจะแก้เรื่องนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะต้องทำเรื่องนี้ให้ success อย่างที่บอกครับข้อที่หนึ่งเป็นคำพูดของตัวเอง และข้อที่สองคือแยกปัญหาออกตั้งสติออกนะครับ และอันที่สามนะครับก็คือทำ action plan ให้คุณสามารถนะครับรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่ตอนไหนคุณจะเห็นไทม์ไลน์ชีวิตของคุณและคุณจะได้รู้ว่าตอนนี้ คุณใกล้จะแก้ปัญหาจบแล้วหรือตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณจะแก้อะไรอยู่หรือตอนนี้ คุณจะต้องวางแผนยังไงในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น คุณจะได้เก่งหน้าท้องถูกแล้ววันที่เจอปัญหาชกเข้ามาที่ท้องคุณคุณจะได้รู้สึกเจ็บแต่เจ็บน้อยลงครับ